แน่นอนครับนี่คือข้อความที่คุณขอฉบับแปลเป็นภาษาไทยอย่างเป็นทางการและสละสลวย ครบ ห้าร้อยห้าสิบ คำตามต้นฉบับ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe ปลายทางสำหรับผู้ที่หลงใหลในยนตรกรรม ที่ซึ่งนวัตกรรมความหรูหราและสมรรถนะหลอมรวมกันอย่างลงตัว วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่สะท้อนถึงวิศวกรรมสมัยใหม่และความงามอันประณีต ด้วยตัวถังสีขาวบริสุทธิ์ที่ช่วยยกระดับความโดดเด่นบนท้องถนนไปอีกขั้น Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัด แต่เป็นถ้อยแถลงถึงความทันสมัยและการออกแบบที่ล้ำหน้า ตั้งแต่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าเลดทรงคมชัดไปจนถึงเส้นสายด้านข้างที่โค้งมนอย่างลงตัว และท้ายรถที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ทุกมุมมองของ Vios ใหม่นี้ได้รับการขัดเกลาอย่างประณีต สีขาวช่วยขับเน้นสัดส่วนอันงดงาม พร้อมสะท้อนแสงเงาอย่างสง่างาม ใต้ฝากระโปรงหน้า Vios สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Dynamic Force ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรอันล้ำสมัยมอบสมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันได้อย่างน่าประทับใจ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที ที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วช่วยให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างนุ่มนวลและสนุกสนาน ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล วิสัยทัศน์แห่งนวัตกรรมของโตโยต้าปรากฏชัดในทุกอัตราเร่งและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่โดดเด่น ช่วยลดจำนวนการเติมน้ำมันให้น้อยลง เพิ่มเวลาการขับขี่ให้ยาวนานขึ้นอย่างเต็มที่ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับพื้นที่แห่งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ห้องโดยสารใหม่ออกแบบอย่างเรียบหรู ด้วยเบาะหนังสีขาวคุณภาพสูงเดินตะเข็บอย่างประณีตแผงหน้าปัดที่เน้นความมินิมอลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ความกว้างขวางภายในห้องโดยสารมอบความโปร่งโล่ง และเสริมด้วยแสงไฟ Ambient Light ที่ปรับตามอารมณ์ได้ทุกรายละเอียดภายในออกแบบมาเพื่อส่งมอบความรู้สึกระดับพรีเมียม โดยไม่ละทิ้งความเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าในด้านความคุ้มค่า ในเรื่องความปลอดภัย Vios สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่เป็นสองรองใครมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่รวมฟังก์ชันล้ำสมัยเช่นระบบป้องกันการชนล่วงหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบไฟสูงอัตโนมัติเทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง ทั้งยังเสริมด้วยโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งและถุงลมนิรภัยรอบคัน สำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Vios สองพันยี่สิบห้า ครบครันด้วยระบบกุญแจอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ระบบปรับอากาศอัตโนมัติระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม ระบบชาร์จไร้สายและพื้นที่จัดเก็บสัมภาระที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ช่วยให้การใช้งานประจำวันสะดวกสบายและน่าประทับใจยิ่งขึ้น เมื่อนำทุกองค์ประกอบมารวมกันแล้ว Vios ใหม่นี้โดดเด่นอย่างแท้จริงในกลุ่มซีดานขนาดเล็ก ที่ Auto Vibe เราเชื่อว่ารถยนต์ทุกคันมีเรื่องราวของตัวเอง และ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า คือบทพิสูจน์ถึงอนาคตของรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัด ที่หลอมรวมความน่าเชื่อถือความงามสง่าและนวัตกรรมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นนักขับรุ่นใหม่ไฟแรง หรือครอบครัวที่มองหารถยนต์ที่ไว้วางใจได้ Vios คันนี้พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ ขอขอบคุณที่รับชมการรีวิวโดยละเอียดเกี่ยวกับ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า กับเราในวันนี้หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้และไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆรีวิวเชิงลึกและการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตาม Auto Vibe ช่องของเราจะนำเสนอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้คุณทุกสัปดาห์แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาไทยกึ่งทางการ หรือมีโทนเสียงแบบโฆษณาเร้าใจสำหรับ YouTube มากขึ้นบอกได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นเสริมไหม